สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้นะครับเสาร์วันพุธที่17นะครับพฤศจิกายน 2564พี่น้องครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหันครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามพี่น้องครับวันนี้พ่อพี่น้องเมืองราคางัวไปแน่ๆครับพี่น้องว่ามันสิราคาถือราคาแพงเดี๋ยวมันสามารถจับต้องได้บ่พี่น้องมาเบิ่งกันครับ
สวัสดีค่ะร้านช่อเพลินเกษตรบลบือค่ะวันนี้จะมาแนะนำอาหารดีราคาถูกลดต้นทุนค่ะ อาหารคิงบีฟมีโปรตีน 16 กับ 21 ค่ะ เนื้อแน่นกล้ามใหญ่ค่ะ รับตัวแทนจำหน่ายมหาสารคาม101กาฬสินธุ์ขอนแก่นค่ะ เบอร์โทรติดต่อ 0863973176 ค่ะ
เอาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อนัทครับ
ไอ้นัดนั่นปะครับ เอาไอ้ไม่ได้มาได้ครับนี่
อยู่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ครับ
เอามาไอ้ไม้คนทั้งหมดนี่ เอาแนะนำตัวก่อนทั้งสองคนนะ ผมถามเลยไอ้เป็นวัยรุ่นสองคนนี่อายุกี่ปีแล้วตัวนี้
ก็27ครับ
27อันนี้เลยครับ26เอาที่นี่ผมถามนะเขาเป็นวัยรุ่นยุคใหม่เปลี่ยนเขาก็เลือกเป็นนายห้อย
มันก็เป็นอาชีพที่ ดีเลยแหละครับ
ดีเลยเนาะครับเนาะ
แล้วก็ มันอิสระ
อิสระ
ครับ
นะครับว่าไงว่าไงอิสระบ่เป็นลูกน้องผู้ใดเนาะ
แม่นครับ
นะครับแล้วก็เบิ้งพี่น้องครับเนี่ยวัยรุ่นยุคใหม่เบิ้งซอยทองนิ้วโป้เลยพี่น้องครับวันนี้ครับมื้อนี้งวมาทำเจ้าตัวครับมื้อนี้
สองแม่ครับ
เอามาสองแม่เนาะเอางวตัวนี้อายุปีอะไรงวตัวนี้
2 ปีกว่าครับ
ครับ
ท้อง5 เดือนแล้วครับ
ท้องตัวไหนครับตัวนี้
CY ครับ
อันนี้ตัวทองแม่ตัวนี้ที่ไหน
ตรวจท้องเรียบร้อยครับ
ตัวทองหน้าผสม CY06 ไปพี่น้องครับตัวนี้นะครับเป็นงัวแม่สาวลูกกระทบฮินดูบอสซิ่งครับตัวนี้เป็นงัวโบดครับพี่น้องแข้งขาใหญ่นะตัวนี้นะครับก็ถือว่าโครงสร้างดีนะครับตัวนี้นะครับ5 เดือนแล้วได้เนาะ
ครับผม
ตัวนี้นะพนว่าทอง5 เดือนครับตัวนี้ เอานะเป็นแม่สาวคือว่าไงไม่ได้โครงสร้างเนาะเขาเติมเนื้อเข้าไปนะครับเติมเนื้อซีไว้เข้าไปตัวนี้นะครับ
แม่นครับ
ให้เบิ้งสองขางนะครับตัวนี้เป็นงัวโบดเลยนะครับ เอานะครับ ท้ายสูงเขาได้ท้ายสูง
150ครับ
150เนาะท้ายสูง150พี่น้องครับประมาณนี้นะครับตัวนี้จะบาทได้ตัวนี้
97,000ครับ
97,000 บาทนะครับตัวนี้คนมองไว้97,000 บาทครับ เอาป้าตัวต่อไปตัวไหนครับตัวต่อไป
นะครับ
ตัวนี้บ่ไปยางมาเบิ่งด้วย
นะพวกไปบอกเลย
นะครับมาคนที่มีไม้นะครับมาคนที่มีเสียงเข่าครับ
97,000
เอาตัวนี้รู้ตัวไหนตัวนี้
ตัวนี้ลูกCYคือกันครับ
ลูกCYนะครับพี่น้องครับตัวนี้จะเดือนอะไรงวตัวนี้จะปีแล้ว
ได้15 เดือนครับไอ้
15 เดือน
แม่นครับ
พี่นะครับตัวนี้ผมบอกว่าลูก CY 096อายุ15 เดือนตัวนี้นะครับ ท้ายสูงเท่าไหร่ประมาณ
น่าจะได้140อยู่ครับ
140นะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้นะครับผมบอกว่าท้ายสูงว่า140เดี๋ยวให้เบื้องข้างขังนี่นะครับก็เป็นงัวโบดนะแต่มีห้อยดังที่หูข้างในตรงพี่น้องครับประมาณนี้นะครับแล้วก็เนื้อหนังดี เม็ดสีดีนะครับเพราะว่าไงแข้งขาสมส่วนครับตัวนี้นะครับ จะบาทตัวนี้
96ครับ
96คือ
ครับ
96,000 บาทน้อยเนาะเอาคนห้องไว้96,000
ครับผม
บาทครับตัวนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้นะครับน้องเด็กน้องกุฏิตัวนี้ครับ 6,000 บาท 7,000 บาทก็ได้
96,000ครับ
96,000เนาะเอาไว้ถ้าไม่ได้สนใจมีเบอร์ติดต่อไป
นี่อยู่ครับ
เบอร์อย่างเนาะครับ
098
098
171
171
5214
5214ซื้อยังครับ
ซื้อนัดครับ
ไอ้นัดนะครับเนาะเอาโอเคขอบคุณครับไอ้นะครับ
ครับผม ครับ
มานะครับก็ขอบคุณหลายๆครับนะครับเดี๋ยวผมยังต่อก่อนนะพี่น้องนะครับ จะบาทแล้วครับตัวนี้พ่อ
85,000ครับท้อง
85,000นะครับทองแล้วนะครับเนาะ
8 เดือน
ผสมตัวได้ไหมเนาะพ่อ
ผสมโต
ทับโตไว้นะครับตัวนี้ทองไว้85,000นะครับตัวนี้ทองแล้วคุณวานะครับเป็นงัวโบด ลูกแรกนะพ่อเนาะนะครับ เอานะครับเอามาตัวละพอมือนี่ เอามาตัวเดียวนะครับ โทษนะครับถือไม้ไว้นะครับมันไม่ได้ยินเสียงนะครับตัวนี้เอามาตัวเดียวนะพ่อเนาะ ท้ายสูงมันเท่าไรพ่อว่าตัวนี้
145 บวก
145บวกนะครับเนาะ เอานะครับพี่น้องมันหียานแหละครับตัวนี้นะครับ ยางอ้อมอ้อมไปพี่น้องเบื้องก้อนนะครับ คือว่าไงว่าเม็ดสีเข้มดีนะพ่อเนาะ เป็นงัวโบดผอมตัวนี้นะครับ แม่สาวท้องแรกนะพ่อเนาะ
สาวท้องแรกครับ
จะบาทพ่อ
85,000
85,000 บาทเขาบริติดต่อนะพ่อ
086
086
222
222
9485
9485พ่อยังครับ
ยันครับยันบันหนองแวงนาง
บันหนองแวงนางนะพ่อเนาะเอาขอบคุณครับนะครับผมยังต่อก่อนนะครับพี่น้อง มันบอกว่าพ่อยันบ้านหนองแวงนางนะครับ เอาสวัสดีครับ เอา มื่อนี้นะผมขออนุญาตได้พบพ่อกับคนรอนะครับบอกเลยว่าผู้ใดบ่เห็นหน้าตัวจริงนี่กรีดกรารเลยพี่น้องเอาสวัสดีครับน้องคิง
สวัสดีครับ
มื่อนี้มาตัวครับมื่อนี้
มาแม่ลูกครับ
เอามาไม่ลูกเนาะ
ครับ
เป็นไงน้องคิงตัวนี้สถานการณ์อาชีพของเขาเป็นไหนในช่วงนี้ครับค้าขาย
กะเรื่อยๆอยู่ครับ
เรื่อยๆนะครับเนาะนะครับ
ครับผม
จริงๆแล้วเนาะหันห้านว่ามีโควิดเนี่ยอยากให้บ่เห็นความร้อนนะครับวันนี้มาตัวเอามาสองตัวเนาะ
ครับแม่ลูกครับ ลูกตัวแม่
แม่ลูกนะครับลูกตัวแม่ เอาพี่น้องครับ
ลูกได้ 20กว่ามือครับ
ลูกได้20 กว่ามือเนาะ แม่ได้รู้ตัวเดือขิงแม่มันเนี่ย
เนี่ยตัวที่สามครับ
ลูกมันในตัวที่สามเนาะลูกตัวแม่เนาะครับ
ครับผม
เอาพี่น้องครับนี่ลูกตัวแม่ครับพี่น้องนะครับประมาณนี้นะครับ มันเป็นงวกที่ โค้งสร้างบ่สูงกว่าไหนแต่ว่าอ้วนดีนะครับ
ครับเป็นงัวหนา
มันหัวหนาเนาะ
งัวอ้วน กินง่ายครับ
นะครับ
ครับประมาณ140อยู่แล้วครับ
สูงว่า140นะครับเนาะ
ครับ
เจ้าบาทขิงไหมลูกคนนี่
73ครับ
73นะครับเอาหาให้สนใจไอ้คำว่าติดต่อนะครับ
099ครับ
099
0101ครับ
0101
678ครับ
678นะครับน้องขิงนะครับ
ครับผม
เอาบริกรแล้วครับ เอาพี่น้องครับก็ถือว่าอันนี้เริ่มมีแต่วัยรุ่นนะครับมาเริ่มมาขายงัวแล้วนะครับวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการเอิ้นว่า
ขอบคุณครับ
เปลี่ยนไทยรุ่นใหม่นะครับในการทำมาหากินครับพี่น้องนะครับ อ้าวสวัสดีครับ อ๋อแนะนำตัวนะครับ
ครับ
ผมนายฮ้อยสุทัศน์ครับ มาจากอุบลครับผม
เอาไอออกนานแล้วรอในแล้วนี่ครับนี่ ไอสุทัศน์เนาะมาจากอุบลนั่นปะครับ
ครับผม
มือนี่งัวมาจากตัวกับมือนี่เอาปิดเปิดปิดดังไว้ปิดดังไว้เขาที่ว่าโควิด
เอามา3ตัวครับ
เอามา3 ตัว
ครับผม
ผมถามในตอนนี้นะว่าสุทัศน์อายุปีเลยตอนนี้
30ครับ
30พระเดชเถาเนาะ
ครับ
<laughs> เอามา3 ตัว ถามเนี่ยมาจากอุบลนี่ค่าใช้จ่ายหลายบนในการเดินทางเอางัวมาแต่ละเทือนี่
กับบ่หลายครับ เพราะว่ามันมีแต่ค่าน้ำมัน
มีแต่ค่าน้ำมันเจ้าของเอง
แม่นครับ
ถามแนวช่วงที่มันตลาดนัดปิดนี่ได้ขายงัวดีป่ะครับ
กับพอได้ขายครับ
พอได้ขาย มานี่ราคางัววันนี้ครับจากที่ในตลาดนัดอะไรหม่องมาตัวนี้ครับอันนี้ถามจากนายห้อยนี่ครับเป็นยังไงราคาตัวนี้
ราคากะพอไปพอมาอยู่ครับ
พอไปพอไม้นะครับเนาะ
แม่นครับ เกษตรกรมาซื้อไปเลี้ยงกับพอซื้อ
แมนวะครับ
ครับผม
เอาไปเบื้องตัวแรกของอายุใส่ตัวใด ตัวนี้ เอาผมถามราคาว่าจะบาทครับตรงสิ
ตัวนี้เปิดไว้56,500ครับ
56,500
ครับ
โลนธรรมชาตินะครับเป็นว่าตัวนี้
แม่นครับผม
จักเดือนแล้วครับว่าตัวนี้
11 เดือนครับ
11 เดือนนะครับตัวนี้ห้องไว้56,500 บาทอายุ11 เดือนนะครับ
ครับ
เอาตัวต่อไปไอ้ตัวไหนอีก
แม่ลูกนะครับ
แม่ลูกเอาพอตาจูงมันออกในเร็วเดี๋ยวผมสิได้ใช้แม่ลูกนี่นะครับใส่เลยนะครับ อันนี้แม่ลูกลูกตัวใดครับตัวไหนมันวะ
ครับผม แม่ลูกลูกตัวแม่ครับ
เอา แม่ลูกตัวแม่
ครับ
เอานะครับว่าเป็นยังเดี๋ยวผมยังหนีก็ได้นะครับ แม่ลูกตัวแม่
ลูกเป็นลูก KF68 ครับ
ลูก K68 จะเลยแล้วครับลูกเขาเนี่ย
ลูกได้4 เดือนที่เขา5 เดือนครับ
ลูก4 เดือนจะเข้าหาเดือนแล้วเนาะ
ครับใบ
นะครับมีใบมีหลอดให้
มีใบไม่หลอดให้ครับ แม่ผสมแล้วครับ
แม่สมตัวได้ครับแม่เขานะครับ
แม่ผสมเบี้ยว259ครับผม
ไอพ่อต้องดึงนะพี่มึงด้วยนะครับพอดีทุกท่านยิ้มหยอดเสียงไม่ได้ขายได้นะ ได้เห็นเสียงงามที่ได้ขายที่พ่อนะครับผมได้ใส่เลยนะครับ ตัวนี้ลูก K68เนาะครับเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับให้เบิ้งเลยนะครับ ตัวนี้ลูก K68นะครับอายุ4 เดือนนั่นวะนะครับ
4 เดือนเศษนะครับ
4 เดือนกว่า
ครับ
อันนี้แม่เขาครับมันเป็นเงยใครว่ามันเป็นงัวลูกกระทบเนาะมันมาตัวนี้
แม่นครับผม
แต่บาทครับราคา
ผมเปิดไว้145,000ครับ
145,000 บาทนะครับเนาะว่าไงว่าลูกมันได้ยังไงซื้อไม่ได้เห็นความภาพที่ขอแตกต่างนะแต่ว่าเห็ดเขาไปครับตัวนี้
ยังครับผม
แต่ว่าชีกระชับดีเนาะนะครับลำตัวก็ยาวดีนะครับเหลือตั้งแต่ให้มันโค้งสั่งมันดีขึ้นมาคือครับ
ครับ
เอาเบอร์ติดต่อนะครับเมื่อไหร่เนาะ
ครับ
เอาเบอร์ติดต่อนะครับไป
062ครับ
062
579
579
0272ครับ
0272
ครับ
ครับ
062
ครับ
579
ครับ
0357ครับ
ครับเอานะครับ
มี2 เบอร์ครับผม
เอาโอเคมันครับมัน เอาเดี๋ยวออกกล่องเต็มทีเลยหมดนี่ <laughs> เอาอย่างต่อกันนะครับ เอานะครับอย่างต่อ อันนี้ของผู้ใดเนาะครับอันนี้ ของพ่อน้อมบ่มากับผู้ใดพอมานี่ มากับผู้ใดพอมาเนี่ย
มาได้บ้านอ่ะมาผู้เดียวครับ
มาผู้เดียว อันนี้งวดตัวนี้จักปีแล้วพ่อ
14 เดือน
14 เดือน
ครับ
อันนี้ลูกตัวใดพ่อมีใบมีเอฟเป็นบ่นี่
มีจดเอฟหมดแล้วครับลูกซีไว้
ลูก CY096 เป็นครับเพิ่นบอกว่า14 เดือนนะครับ ก็เพิ่นตีเบอร์ไว้แล้วนะเบอร์003นะตัวนี้บ่รู้แบรนด์ใดนะครับแต่เพิ่นว่าลูก CY096 นะครับเป็น F1 ครับตัวนี้นะครับ
หูดีหัวนี่เชียงดี
แม่นบ่ครับพ่อ
แอน
เอานะครับตัวนี้นะครับเพิ่นบอกว่าเป็นลูก CY06 เจ้าน้อยก็ซื้อได้แล้วพ่อเนาะมันบ่
ฮะ
เจ้าน้อยก็ซื้อได้แล้วนะพ่อมันว่าตัวนี้ เอานะครับเจ้าบ่ายพ่อตัวนี้
13 หาครับ
13 หาคือ 135,000 บาทนะพ่อเนาะเอานะครับพี่น้องไว้
ครับ
135,000 บาทอันตัวนี้เลยพ่อ
แม่นี่14 หมื่น
14 หมื่น
ครับ
ลูกตัวไหนล่ะพ่อ
ซีไว้ครับ
อันนี้ลูกซีไว้กันนะครับตัวนี้ห้องไว้14
ครับ
หมื่นนะครับ
นี่ F1 คือกัน
จะเกินละพ่อว่าตัวนี้
นี่ก็ไล่ๆกันกับแม่นั่นนะครับ14
นะครับยางออกไปมึงก่อนนะครับ
ปี2 เดือน
ปี2 เดือนนะพ่อเนาะ
ครับ
เอามันย้อนเสียงนะบางเทื่อต้องขอโทษครับพอดีครึ่งหนางานนะครับมันอาจจะภาพบดีบันไดนะครับเพราะว่ามันแสงตอนเช้านะครับ อยากเบิ่งตัวจริงมาเบิ่งรายละเอียดไหมพี่น้องครับเอาเบอร์ติดต่อนะพ่อ
ครับ 064
064
006
006
6263
6263
ครับ
พ่อหนอม
พ่อน้องง่วงงาม
งัวงามนะพ่อเนาะ
ครับบ้านมีอยู่บ้านมีครับตำบลขว
เอา ครับ
ครับครับ
เอาโอเคนะครับ
ครับครับ
ผมไปเบิ่งงัวงามทางนี้ก่อนนะครับ เอาสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้นะครับอันนี้ผมได้ครับตัวนี้
ครับของไอ้อัดครับ
<laughs> เอา ช่วงนี้บ่ได้ออกเขาอาจจะก่อนบ่ได้คลิปตลาดนัดโดนนี่รู้สึกว่าขึ้นฮอด ตอนนี้ลูกตัวได้พ่อ
ลูก ที่ไหว้ตัว
ลูกซีไว้
ครับ ของเพิ่นก็อยู่นี่ล่ะพอพัน ครับ เดี๋ยวนี้พอบ่ขายลูกก็ขายแต่ลูกที่ไหว้อย่างเดียว
พ่อคืออายุเป็นแต่พ่อ
ฮะ
คืออยู่เป็นแต่ <laughs> นี่ไปไม่หลอดวะ
มีตัว
อย่าไปออกซื้อนะฮะเขาไปฟ้อง
อุ้ย
อันนี้ผมไม่ได้มันไม่ได้ออกกล้องนะครับตัวนี้เดินละพอตัวนี้
ฮะ
จะเดินละครับว่าตัวนี้
ว่าตัวนี้เขาปีเศษๆแน่นี่ละ
ปีเศษๆนะพอเนาะ
ครับ
มองไหนมันงามพอตัวนี้
มองนี่แม่นยาวสูงยาว
ครับสูงยาวสีดี
สีดีสีดีครับสีดี
วงไงมันสีแดงมันขามนะพอเนาะ
ครับ
กระดูกโค้งสร้างดีนะตัวนี้นะครับ
ครับ
ก็ถือว่าบ่ธรรมดา
ร่องไว้85แม่นี่
พอวัน85
แม่น ราคาเปิด
ราคาเปิดห้องไว้85
ครับ
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้นะพ่อเนาะนะครับเอาตัวนี้ได้พ่อ
ตัวนี้ขายแล้วครับตัวนี้ขายแล้ว
ตัวนี้ขายไปแล้ว
ขายแล้ว
อันตรงสี่ขายไปบาทพ่อผมบอกถามราคาได้บ่
ขายตัวนี้ขาย6 กัวครับ
60 กว่า
แมน
นะครับตัวนี้ห้องไว้60 กว่า
ครับขายแล้ว
มือนี้ขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวพ่อมือนี้
ได้มาสองตัวเท่านี้แหละตัวนี้เลยขาย
เอาเบอ ร์ติดต่อได้พ่อ
063
063
621
621
8619
8619
พอพูนครับ
พ่อคุณ
ครับ
โอเคครับพ่อบรกวนแล้วครับนะครับ
ครับครับสวัสดีครับให้มันหมาน
อ่ะนะครับยางต่อนะครับวันนี้บอกเลยว่า เอาสวัสดีครับพ่อ เอามาบ่ครับบางหนึ่งว่า โอ้ตัวนี้งามๆพูดเลยเนาะ อันนี้งัวพูดเลยเนาะครับตัวนี้ โอ้มันงามแต่ว่ามันหนังปากอันนี้เนาะนะครับ มันปากโปนนะครับ ของไอ้ายมั้งนี่
แม่นครับ
เอามาตัวครับมือนี่
เอามาสองตัวครับ
ขออยากสัมผัสเนี่ยคือแต่งตัวแฟชั่นดีแท้
<laughs>
เอา แนะนำตัวนี้ไอ้
ครับผม
ซื้อยังครับนี่
ชื่อรุดครับผม
ไม่ได้บันไหนเนาะครับนี่
บ้านไกนาวาปีพุ่นล่ะครับ
โอ้เดี๋ยวขออยากแต่งตัวครับว่ามันไปเดินแบบครับตัวนี้นะครับคุณนะ
<laughs>
พี่น้องคอลเลกชันครับรองท้องเท้าคุณครับมันนี่มาทั้งหมดจากตัวสองตัว
มาสองตัวครับผม
เอาตัวนี้มันเป็นยังมันคือปากโปตัวนี้
ถ้ากี่เพิ่นแท้งดังไหมครับผมมันเลยอักเสบนะครับ
โอ้ มันนี่เขาก็เรียกว่าขายมันว่าเป็นตำหนิเลยเนาะ
แม่นครับผม
แต่บาทครับตัวสิ
ตัวนี้ห้องไว้50,000ครับผม
ห้องไว้หาหมื่นนะครับมันบ่แต่ว่าว่าไงเราเม็ดสีโค้งสางดีเนาะแต่ว่าหนังปากโป
ครับผม ครับผม
นะพี่น้องเบิ้งไกลๆงามๆครับพี่น้องแต่ว่าไกลมันปากโปเป็นง้อมีตำหนิครับตัวนี้ เอาตัวต่อไปได้
แม่นี่ครับ
ตัวไหน
ตัวนี้ครับผม
จะบาทครับตัวนี้
ตัวนี้ก็ห้อง52ครับผม
หา12
ครับผม
แม่มันนั่นเพิ่งแยกลูกไปบ่เพิ่งไหนครับตัวนี้
เพิ่งแยกลูกไปครับผสมแล้วครับ
เพิ่งแยกลูกไปผสมแล้ว
ครับผม
ผสมตัวไหนเนาะครับตรงตัวนี้
ผสมโตครับผม
ทับตัวไว้นะครับเนาะจะเดือนอะไรผสมไว้
ผสมเพิ่งได้อาทิตย์หนึ่งครับผม
อาทิตย์หนึ่งนะครับ ผสมในอาทิตย์หนึ่งนะครับเนาะจะบาทครับก็เลย50,000เหรอ
52,000ครับผม
52,000 บาทนะครับเอานี่คือราคาห้องนะครับ เอาเบอร์ติดต่อได้
099ครับ
099
142ครับ
142
6990ครับผม
6990ไอ้ยังครับ
รูดครับผม
ไอ้ผมถามเนี่ยขออยากเบิ่งในนี่มีอย่างไงครับนี่
<laughs> บ่มีหยังครับ
<laughs> รอเล่นนะครับมาขอบคุณครับนะครับ จะบาทครับตรงสี่ครับ
82ครับ
คะแนนครับ
82ครับ
มันเป็นงวดจะปีหรือครับงวดตัวนี้
ว่ามันก็ได้เขียวเดือนเดียวนึงนะ2 ปีแล้วครับ
ผมก็ได้2 ปี
ครับ
ลูกตัวเล็กครับพ่อตัวนี้
ลูก KF31
ลูก KF31 นะครับ
เห็นดีละ
โอ้นะครับตัวนี้นะครับ2 ปีกว่าพ่อ
ครับครับ
ประมาณ2 ปีกว่าจะบาทพ่อถามราคาเลย
87ครับ
87
ครับ
เอานะครับราคามาต่อเอานะครับแต่บาวกันมันได้เรื่องโค้งสร้างแล้วก็เม็ดสีเนาะ
ครับ
สีดีนะพ่อเนาะ
ครับครับ
สีดีครับนะตัวนี้นะครับสาวผู้ใดเป็นพอพันธุ์คุ้มฝูงกันนะจะได้อยู่นะครับเบื้องเดียว เอามาตัวพอมานี่
ตัวเดียวนะครับ
เขาบริตต่อได้พอ
062
062
501
501
8094
8094พอยังครับ
พ่อจำปาครับ
ครับพอจำปานะครับเนาะ
ครับครับ
โอเคบริควรแล้วครับ อ่ะพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมเห็นคลิปต่อไปครับพี่น้อง